ปัจจุบันเทคโนโลยีทางการสื่อสารถูกใช้โจมตีผู้อื่น ในรูปแบบเสรีภาพทางความคิดเห็นที่ใช้ต่อสู้กันอย่างไม่มีวันจบสิ้น
ไอเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยมันก็เป็นเพียงสิทธิ์หนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่มีการใช้เสรีภาพในการแสดงออกแล้วไปละเมิดสิทธิต่างๆของบุคคลอื่นเนี่ยจะถือว่าเป็นความผิด
การแสดงความคิดเห็นแบบเสรีนะคะมีได้นะคะสามารถทำได้ด้วยแต่ว่าก็ต้องมีสติกันนิดนึงเนาะ
เคยโดนทัวร์ลงบ้างไหมคะ
อ๋อเคยโดนค่ะโดนเมื่อเดือนที่แล้วเลยค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นก็มีคนมากมายนะคะมาเข้ามาดูคลิปของเราที่เราเล่นฟิลเตอร์เกี่ยวกับอนิเมะแล้วเขาก็ไม่พอใจนะคะแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นในด้านเชิงลบ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ที่มีคอมเมนต์พวกนี้มาค่ะ
ทัวร์ลง การโดนผู้คนในโลกโซเชียลใช้คำพูดแย่ๆเพื่อเหยียบย่ำจิตใจ เพียงแค่สร้างความไม่พอใจต่อสังคมส่วนมาก จากทฤษฎีการกระจายความรับผิดชอบ เมื่อมีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ผู้คนก็จะรู้สึกผิดน้อยลง พื้นที่เปิดอย่างสื่อออนไลน์ทำให้คนเราขาดแอมพัตตีและความตระหนักรู้ จึงกล้าที่จะพ่นคำก่นด่าเพื่อไหลไปตามกระแสสังคม สติ คือทางแก้ไข แต่ถ้าคุณแก้ไม่ได้ล่ะ
คือหมายความว่าใครทำผิดปล่อยเขาทำผิดไปครับเราให้เขารับผลทางกฎหมายส่วนเราเนี่ย เดือดดาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ใช้วิธีการอธิบายความจริง ว่าความจริงเป็นอะไรแค่นั้นพอครับ